ข้อ สามสิบเก้า ถ้ากราฟ f นะคะ เป็นฟังก์ชันโดยที่ f(x) หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วข้อใดถูกต้อง สังเกตจากลักษณะกราฟนะคะ กราฟตัวนี้มีสมการตัวหนึ่งเป็นกำลังหนึ่ง และตัวหนึ่งเป็นกำลังสองแบบนี้ เราจะรู้ทันทีเลยว่าเขาเป็นกราฟพาราโบลานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ เพราะว่าค่าหน้า x กำลังสองของเราติดลบ ดังนั้นถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำแสดงว่าจะต้องเกิดจุดสูงสุดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาคว่ำแบบนี้นะคะ ก็จะเกิดจุดสูงสุดอยู่ด้านบน เกิดค่าสูงสุดด้วย ดังนั้นคำตอบที่เราจะเลือกตอนนี้จะเหลือข้อ หนึ่ง สอง หรือไม่ก็สามนะคะ เด็กๆสามารถหาค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดนะคะ ได้จากการหาค่า y ค่ะ นั่นคือ y เท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ ค่ะ ซึ่งเราก็ไปเปรียบเทียบจากสมการนะคะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เราก็จะพบว่าค่า a ของเราคือลบหนึ่ง ค่า b ก็คือสี่ และค่า c ก็คือลบหกนั่นเองนะคะ เด็กๆลองไปแทนเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ a คือลบหนึ่ง c คือลบหก ลบกับ b คือสี่ ยกกำลังสอง แล้วส่วนด้วยสี่คูณ a ก็คือลบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ y ออกมาเท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบสิบหก ส่วนด้วยลบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ ลบสิบหก ก็จะได้เท่ากับแปด แปด ส่วนลบสี่คิดเลข ก็จะได้ออกมาเป็นลบสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราเลยตอบว่าค่าสูงสุดของฟังก์ชัน f ก็คือลบสองนั่นเองนะคะ ตอบข้อสองค่ะ แต่สำหรับเด็กๆที่จำสูตรนี้ไม่ได้นะคะว่า y เท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ เรามีวิธีการในการแก้ปัญหาค่ะ นั่นก็คือให้เด็กๆหาค่า x ก่อน ซึ่งหาค่า x ได้จากสูตรที่ครูส้มเคยสอนไว้ นั่นคือ x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ ค่ะ ก็จะกลายเป็นลบของ สี่ b คือสี่ ส่วนด้วย สอง เอ คือลบหนึ่งนะคะ ตัดทอนคิดเลขก็จะได้เป็นลบสี่ส่วนลบสอง นั่นก็คือสองนั่นเองค่ะ พอได้ค่า x แล้วเนี่ย เด็กๆอยากหาค่า y ก็นำค่า x ไปแทนในฟังก์ชันนะคะ ก็จะได้ y เท่ากับลบของ สอง ยกกำลังสองบวกสี่คูณสอง และลบหกนะคะ คำนวณเลขก็จะได้เป็นลบสี่บวกแปดลบหก คำนวณออกมาก็จะได้เท่ากับลบสองเช่นกันค่ะ ซึ่งก็ตรงกันเลยนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆเลือกเอาเลยว่าจะใช้วิธีที่หนึ่งนะคะ หรือจะใช้วิธีที่สองก็ได้ ซึ่งในที่นี้ตอบข้อสองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย